สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาปลูกผักกันนะคะ กล้าต้นพริกหยวกค่ะเพื่อนๆ กับมะเขือยาวดาวกล้าไว้ในตะกร้านานละ วันนี้ก็มาแยกเป็นกระถางเล็กๆ ก่อนให้เขาโตนิดนึงเราค่อยลงดินกันนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ดาวแยกได้เยอะพอสมควรแล้ววันนี้ช่วยกันกับน้อง นี่เลย ใส่กระถางแบบนี้ไว้ก่อนกับเพื่อนๆ อย่างละต้นอย่างละต้น ปลูกผักตื่นเช้ามาปลูกผักค่ะเพื่อนๆ ทำแล้วไม่เคยเบื่อเลยปลูกผักสนุกสนาน ใช้เวลาว่าง ดินตรงนี้นะคะ ที่ดาวหมักเอาไว้ ดาวหมักแบบง่ายๆกับเพื่อนๆ ก็มีดินมีแกลบแล้วก็มีขี้วัว ดาวคลุกๆเคล้าๆผสมกัน แล้วก็ราดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์ดาวก็ทำเองนะคะ เสร็จแล้วดาวก็หมักไว้บนดินนี้เลยค่ะ แล้วก็เอาผ้ายางคลุม มันก็นานพอสมควรแล้วเพื่อนๆ จับดูมันก็แบบเย็นๆละ นี่ก็เลยเอามาแยกก้ากัน เพื่อนๆดูค่ะ ตอนนี้ได้เยอะแล้วค่ะ ปลูกได้กี่กระถางแล้วฟ้าแย้ม
50ประมาณนี้
โอ้เยอะอยู่นะเพื่อนๆ แดดก็จะมาแล้วนี่ หวังว่าน้องคงจะสดชื่นดีนะจ๊ะ
ก็โอเคอยู่นะโดนแดด
โอเคไหม ชอบแดดนะผักตรงนี้ อันนี้กระถางเล็ก ถุงก็ใช้ได้นะจ๊ะ เอากระถางเก่าๆถางเล็กๆที่เราเคยปลูกต้นไม้เหลือๆเราก็มา ทำให้เกิดประโยชน์ นี่เธอ อ๋อ อันนี้ปลูกยัง
ยังไม่ได้ใส่
นี่ปลูกง่ายมากเพื่อนๆ นี่เลย รดน้ำ ใส่ดินแล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็ปึ๊บลงไปเลย กดนิดนึง ตัวตั้งตรงนะจ๊ะ แบบนี้จ้า สนุกสนานปลูกไป น่าจะได้เป็น100กว่าต้นอยู่นะคะเนี่ย ซื้อเม็ดมาเพาะค่ะ เพาะง่ายๆในตะกร้าขนมจีน เสร็จแล้วพอมันโตสักหน่อยเราก็มาแยกใส่อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ โตอีกนิดนึงก็ไปลงดินปลูกได้เลยเก็บ รอเก็บผลได้เลยค่ะ มะเขือยาวก็กินอร่อย รดน้ำทีนี้รดน้ำให้ชุ่ม ชุ่มฉ่ำ นี่ไงเพื่อนๆกองดินที่ดาวหมักเอาไว้แกบ ปุ๋ยดิน ขี้วัว กองเอาไว้แบบนี้เลยพอจะใช้งานก็ นี่เลยนี่ผักดาวก็ปลูกเอาไว้ข้างๆกันนี่แหละ เนี่ยเพื่อนๆได้หลายกระถางอยู่นะ กำลังเป็นต้นเล็กๆมะเขือยาวกับ พริกหยวก เสร็จแล้วเดี๋ยวก็อาจจะไว้ในร่มนิดนึง แล้วก็เอาไป อนุบาลใต้ต้นไม้หรือว่าตรงชายคาก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ปลูกกันนะคะเพื่อนๆ ว่างๆดาวก็ปลูกต้นไม้สนุกสนานเนี่ยค่ะ เป็นอะไรที่เราทำแล้วไม่เคยเบื่อสนุกจริงๆ ชวนเพื่อนๆมาปลูกกัน
เริ่มปลูกกันเลยนะคะ สักพักก็จะได้เก็บผลผลิตเลยค่ะ มีพริกทาน มีมะเขือทานเต็มบ้านไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ
แล้วพบกันใหม่นะคะ
จัดการเลยตอนนี้เลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ